รถหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ เป็นรถยนต์เครื่องไฮบริดจะมีพลาสติกหุ้มนะครับของตัวแก้มด้านข้างนะ อันนี้ไม่มีการแกะถอดไขนะครับอ่าผมขออนุญาตเปิดรถให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะอันนี้มือเปิดเป็น keyless ครับเอามือสัมผัสเบาๆครับ ก็ปลดล็อกให้แล้วนะ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งแสนนะพี่นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะมาดูครับถ้าเกิดดูคลิปนี้นะฮะอยากได้จอ Android นะครับผมกล้องถอยหลัง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ แล้วก็ at sign วาย พี Legend ไปครับ แจ้งกับทางแอดมินได้เลยนะว่าอยากได้จอกล้องถอยหลังครับ เจ Regent Home Car ครับ วันนี้ผมรถหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ เป็นรถยนต์เครื่องไฮบริดนะฮะกับ Toyota Altis ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry นะฮะปี สองพันยี่สิบ ครับ ก่อนที่ดูคลิปเต็มนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Regent Home Car ครับนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูด้านหน้าของเขาก่อนเลยครับ อันนี้เป็นตัว Altis นะครับเป็นการ minor change เรียบร้อยนะครับเป็นโฉมปัจจุบันแล้วเนาะสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหา Altis เครื่องพันแปดมาใช้งานครับ ผมมีนำเสนอ หนึ่ง คันนะ อันนี้เป็นตัวพันแปด Hybrid นะครับผม เดี๋ยวมาดูdetail ของตัวรถกันนะฮะ มาเริ่มที่ด้านหน้านะครับผมระบบไฟของเขานะนะฮะ ซึ่งไฟของเขาเนี่ยจะเป็นแบบว่า projector lens นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี เรียบร้อยมี daytime running light มาให้นะครับผม ซึ่งไฟโฉมเนี่ยจะได้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็โคมไฟด้านในครับ ไม่มีแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ขยับมาทางด้านล่างครับ เป็นตัว entry ก็จริงนะคุณพี่จ๋า นะฮะ จะไม่มีตัดหมอกมาให้นะครับ แต่เราสามารถติดตั้ง after market ให้ได้นะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม จะเป็นสีดำด้านนะครับบริเวณด้านล่างตรงนี้ตัดกับสีขาวได้ลงตัวสุดๆเลยนะฮะ ขยับมาตรงกลางครับนะฮะ กระจังด้านหน้าครับจะเป็นสี Piano Black นะครับตัดกับสีโครเมียมแบบนี้พร้อมกับโลโก้โตโยต้าครับ ด้านล่างตรงแผงตรงหม้อน้ำนะฮะจะเป็นสี Piano Black เหมือนกันนะครับตัดกับสีขาวนะทำให้body ของเขาเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะอ่าดูส่วนต่อไปกันครับบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ มาดูตรงไฟกันนะฮะโคมไฟด้านนี้นะครับใสๆกิ้งๆนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินใดๆทั้งสิ้นนะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับคันนี้รอเก็บงานนะแต่ถ้าเกิดเก็บงานแล้วจะสวยมากกว่านี้อีกนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงของตัว Altis กันครับเดี๋ยวผมแค่ไปเปิดฝากระโปรงสักครู่นึงนะ ซึ่งอันนี้เครื่องยนต์ไฮเครื่องยนต์พันแปดใช่ไหม จะได้ที่ออปชั่นค่อนข้างจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะจ๊ะอ่ามาดูภายใต้ฝากระโปรงกันนะฮะ มือไอขาตั้งอยู่ทางด้านบนนะครับเผื่อบางท่านหาไม่เจอนะ เพราะว่าตอนแรกผมก็หาไม่เจอเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ามาดูโครงสร้างของตัวรถกันครับนะฮะมาเริ่มจากทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะจ๊ะทางด้านขวามือครับนะฮะมาดูตรงนี้ครับต้องให้ดูรถวิธีต้องดูต้องดูตรงแก้มนะครับ ตรงน็อตต่างๆนะครับ ซึ่งรถสมัยใหม่นะจะมีพลาสติกหุ้มนะครับของตัวแก้มด้านข้างนะ อันนี้ไม่มีการแกะถอดไขนะครับรวมไปถึงด้านในครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะเดิมนะฮะไม่มีการแกะถอดไขหรือทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมขยับมาดูตรงหลอดไฟครับ นะฮะเป็นกิ๊บล็อกไม่เคยแกะนะครับผมอันนี้ไฟเดิมโรงงานนะครับคานหน้าหน้า mark ต่างๆอยู่ครบนะครับหัวน็อตเดิมนะฮะ บริเวณแผ่นพลาสติกตรงหม้อน้ำครับแผ่นสติกเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้โครงสร้างคือเดิมๆสนิทเลยนะจ๊ะ ส่วนต่อไปครับบริเวณตรงไฟนะฮะ ไม่มีการแกะนะครับเป็นกิ๊บล็อกเดิมๆสนิททุกจุดเลยนะครับแบตเตอรี่ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านในครับน็อตฝาประตูเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะขยับไปทางด้านบนครับ ฝากระโปรงนะครับเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนฉนวนความร้อนนี่มีคราบตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติครับนะฮะให้ดูยางซิลิโคนสักนิดนึงครับอันนี้ยางซิลิโคนก็สวยมากนะผมรูปให้ดูทีหนึ่งครับเนียนๆไปชิ้นเดียวกันนะจิกไปครับ ดูไว้ดีๆนะครับจิกไปจะต้องมีรอยเล็บครับ นะฮะแต่นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากและเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรครับไฮบริดนะฮะให้อัตราที่น้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับถ้าที่ทางโรงงานโตโยต้าเคลมมานะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ โลลิตรครับแต่ถ้าเกิดเราตีกลมๆไปนะประมาณ ยี่สิบ โลลิตรถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า Altis คันนี้นะครับซึ่งทั้งหมดในที่คุณจะได้นะคุณจะได้ราคาเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเองนะฮะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับ Altis ปี ยี่สิบ ครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปนะครับคือด้านข้างของตัวรถนะฮะซึ่งอันนี้เป็นตัว Entry ครับแต่จะได้เป็นล้อแม็กนะฮะมาจากโรงงานเลยนะฮะเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับผม ห้า รูนะฮะระบบความปลอดภัยครับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อมีมาให้เรียบร้อยครับ เอ บี เอส มีมาให้จัดหนักจัดเต็มนะฮะในส่วนของยางครับเป็นยางปีใหม่เรียบร้อยนะบอดี้โครงสร้างต่างเดิมนะครับลายแม็กนะฮะไม่มีการโดนเบียดฟุตบาทมาเลยนะครับผมทุกล้อเลยนะจ๊ะ ขยับมานะครับทางด้านบนนะฮะ กระจกของเขานะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้มุมกระจกนะครับผมด้านบน มีกันสาดมาให้ตรงรุ่นของตัว Altis นะครับผมมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมครับเป็น smart keyless เรียบร้อยนะฝั่งคนขับนะครับผมแล้วกุญแจที่เขาให้มาครับ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผมด้านบนจะเป็นล็อกรถครับปลดล็อกรถเปิดฝาท้ายแล้วก็เป็นสัญญาณการขโมยนะครับผมอ่าผมขออนุญาตเปิดรถให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะนี่มือเปิดเป็น keyless ครับเอามือสัมผัสเบาๆครับ ก็ปลดล็อกให้แล้วนะอ่ามาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ แน่นมากเลยนะฮะไม่มีคนแกะแล้วมั้งเนี่ยผมเป็นคนแรกๆนะมั้งที่แกะ นะฮะอุ้ย แน่นจริงๆนะฮะอันนี้เดิมมากๆเลยนะเนี่ยอ่ะมาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับผมมาเริ่มที่ม้าต่างๆนะครับสปอตต่างๆสวยคมนะคุณพี่จ๋านะฮะไม่มีการโดนด้านข้างมาครับ กลมๆเนียนๆสวยๆเลยอันถือว่ารถโครงสร้างคือดีมากๆเลยนะครับผมขยับไปทางด้านข้างครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นมานะครับผมและการันตีได้อย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการน้ำท่วมมาครับเดี๋ยวให้ตากล้องไปดูทางด้านในครับตรงแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะ ไม่มีการมีคราบสนิมหรือคราบสีน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเหมือนด้านข้างครับน็อตฝาประตูต่างๆเดิมนะฮะไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนบานประตูใดๆทั้งสิ้นครับโครงสร้างต่างๆถือว่าสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูส่วนต่อไปกันนะครับก็บริเวณแผงประตูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างแผงประตูนะครับด้านซ้ายมือด้านบนด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการล็อก เขาเรียกว่าพับกระจกนะฮะด้านขวามือจะเป็นจอยสติ๊กในการบังคับกระจกครับขยับลงมาล็อกกระจกครับซึ่งได้ล็อกมีมาให้เรียบร้อยซึ่ง Altis นะครับได้เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเรียบร้อยแล้วนะครับผม วัสดุของเขานะฮะจะเป็น soft touch หมดเลยนะครับผมไม่ได้พลาสติก เอ บี เอส นะด้านบนเป็น soft touch ครับด้านล่างจะเป็นเป็นผ้ากึ่งหนังเนาะส่วนด้านล่างเป็นพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็มีลำโพงมาให้พร้อมกับที่ใส่ของกระจุกกระจิกมีมาให้เรียบร้อยครับ โครงสร้างต่างๆของประตูเดิมสนิททุกจุดนะครับน็อตไม่มีการแกะถอดไขนะฮะ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมขยับมาดูส่วนถัดไปกันนะฮะ ประตูแถวสอง นะครับโครงสร้างต่างๆจะเป็นประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆเดิมนะครับผม เม็ดมาร์คต่างๆ สปอตต่างๆอยู่ครบคันนะฮะไม่มีการผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นมาถือว่าถามว่าทำไมนะครับผมถึงต้องให้ดูนะครับผมตอบตรงนี้เลยนะเพื่อที่ว่าเหมือนคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปเนาะเหมือนได้มาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมของทางทาง Regent ครับ เราจึงแบบว่าเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมนะส่วนถัดไปครับน็อตฝาประตู น็อตฝาประตูต่างๆเดิมนะครับผมไม่มีการแกะถอดไข ใดๆทั้งสิ้นไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็ครับวัสดุด้านข้างแผงตรงแผงประตูเป็นเหมือนด้านหน้านะครับจะเป็น soft touch นะครับสลับกับพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นรูปนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันก็คือด้านหลังนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะ ถามแบบใครที่กำลังตามหา Altis นะครับผมอันนี้นะราคาค่าตัว ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนแค่เริ่มต้นประมาณสัก เก้าพัน บาทเองนะกรณีฟรีดาวน์กับรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ คุณพี่จะได้ออปชันที่ค่อนข้างจะจะเต็มมากๆเลยนะครับผมมาดูด้านหลังกันนะฮะ อันนี้ผมชอบมากคือไฟเบรกของเขาด้านทางด้านหลังนะครับจะเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะฮะทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและก็ไฟถอยนะครับผมรถคันนี้มือเดียวออกห้างครับออกที่ K Market มานะครับผมเซ็นเซอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยพร้อมกับโลโก้ไฮบริดครับทางด้านล่างนะฮะจะมีไฟทับทิมมาให้นะครับผมพร้อมกับกันชนด้านหลังสีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังครับเปิดได้ผ่านรีโมทนะครับผม อ่ะผมเปิดให้ดูผ่านรีโมทนะกดปุ่มฝาท้ายครับ ไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะเป็นฝาท้ายไฮดรอลิกนะครับผมอ่ะเปิดมาดูครับโครงสร้างจะเป็นประมาณไหนรถคันนี้รอเก็บงานนะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะฮะมาดูด้านในครับความลึกนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านล่างกันนี่ครับว่ามีอะไรมาบ้างนะยางอะไหล่เดิมครับมีมาให้เรียบร้อยครับพร้อมกับอุปกรณ์แม่แรงในการเปลี่ยนยางต่างๆครับมีมาให้ครบคันนะฮะบอดี้โครงสร้างนะครับผมมาดูด้านด้านซ้ายมือกัน สีต่างๆเดิมนะครับ mark ต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นเลย body โครงสร้างถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะทางด้านขวามือเช่นเดียวกันครับ สีเดิมนะครับจะต้องสีมีความซีดกว่านิดหนึ่งนะฮะผมฉนวนกันความร้อนหลังมีมาให้เรียบร้อยครับฝาท้ายด้านหลังครับวิธีการดูว่าโดนมาไหมนะครับลองเอามือของเรานะครับลูบตรงซิลิโคนตรงนี้นะฮะถ้าเกิดมีตะปุ่มตะป่ำหรือรอยนูนครับตีการันตีเลยว่าโดนมานะครับอาจิกไปนะครับต้องมีรอยเล็บ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฝาท้ายด้านหลังเนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันคือบานฝั่งทางฝั่งซ้ายมือนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะฮะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะอาจจะมีแบบว่าอะไรที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะครับเช่นฝุ่นเฟิ่นอะไรนี้เนาะอ่ะมาดูโครงสร้างของตัวรถกันครับด้านในนะฮะ mark ต่างๆอยู่ครบจุดสีสวยเนียนๆกริบๆนะสีต่างๆสีเดิมโรงงานเนี่ยฮะไม่มีการโดนมาแน่นอนสภาพโดยรวมเลยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยสำหรับคันนี้เนาะหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นรถรถมือสองนะครับแต่โดยรวมสภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยนะจ๊ะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องให้ดูทุกซอกทุกมุมขนาดนี้ครับก็เปรียบเสมือนคุณท่านคุณผู้ดูทุกท่านนะฮะ ได้มาดูรถเองที่โชว์รูม Regent Home Car นะครับผมแล้วทาง Regent ครับต้องแจ้งข่าวสารเล็กน้อยนะครับทาง ไลน์ แอดของทาง Regent Home Car ครับใน YouTube นะเปลี่ยนเป็น วาย ที Regent นะครับผม เอส ไอ วาย ที Regent นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันไว้นะอ่ะมาดูโครงสร้างกันถัดไปกันครับทางบานหน้านะฮะ mark ต่างๆครับอยู่ครบจดทุกจุดนะฮะกลมๆสวยๆนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบคันนะฮะทางด้านขวามือนะครับเพจสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมนะครับน็อตฝาประตูเดิมเหมือนกันนะฮะ ไม่มีการแกะถอดไขไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีมาสักครั้งเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานให้อีกครับนะฮะล้างคาสปาชุดใหญ่จะหนักจะเต็มให้เลยนะครับ เพื่อแบบว่าลูกค้ามารับรถกับทางเราใช่ไหมจะได้เหมือนได้รถใหม่นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับโครงสร้างด้านนอกนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าโครงสร้างจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะไปดูกันครับผมก็อ้อมไปเปิดประตูก่อนนะจ๊ะ อัลติสเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับอาจจะมีความเงียบนิดนึงนะเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่ะขึ้นขึ้นมานั่งกันนะจ๊ะ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับอย่าเบรกนะฮะกด push start push start อยู่ทางด้านด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้คือผมคือผมสตาร์ทแล้วนะ เงียบไหม นะครับผมผมต้องแจ้งไว้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับข้อดีของ push start ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะ คือสมมตินะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นใช่ไหมแบบเรานะฮะไปจอดรถอยู่กลางทางกันนะมีคนมาคุยกับเราใช่ไหมเราก็เปิดกระจกไปคุยกับเขาอย่างนี้ใช่ไหม เปิดกระจกไปคุยปุ๊บถ้าเกิดเขาแบบว่าคิดไม่ดีมาไล่กับเราครับเอื้อมมือมาปิดสวิตช์รถเราเลยจบเลยนะทุกอย่างคือจบเลยแต่เขาอยู่ถ้าอยู่ด้านซ้ายมือปุ๊บครับความปลอดภัยถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับผม มาดูโครงสร้างของตัวรถกันครับ นะฮะมาเริ่มกันที่ที่เขาให้มานะครับต้องแจ้งก่อนนะครับว่าอันนี้คือโฉม Entry นะฮะพวงมาลัยที่ได้มาครับวัสดุของเขานะครับจะเป็นหนัง จะเป็นหนังนะครับผมแล้วก็มี multifunction ทางด้านซ้ายมือมาให้เรียบร้อยนะครับผมในการเพิ่มลดเสียงต่างๆนะฮะ วัสดุเป็นหนังกระชับมืออาจ test แต่สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับหน้าปัดเรือนไมล์ครับให้ดูเล็กน้อยแล้วกันนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับเป็น full digital แบบเต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะทางด้านขวามือครับจะเป็นการแจ้งสถานะของรถนะครับอย่างเช่นในด้านซ้ายมือเปิดประตูอยู่ก็จะขึ้นรูปประตูเปิดนะครับเอาเปิดทางด้านขวาก็จะขึ้นว่าเปิดประตูอยู่นะครับผม เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งแสนนะพี่นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะครับรอบเครื่องยนต์นะฮะความเร็วนะครับได้สูงสุดอยู่ที่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ มีโหมดการขับขี่มีมาให้นะครับเป็น Eco กับ โหมด ธรรมดาโหมดโหมด normal นะครับในส่วนของตรงจอ Entertainment ของเขาเนี่ยครับชมไอ้รุ่น Entry หรือรุ่นย่อยนะฮะจะได้เป็นแบบคลาสสิกอยู่นะครับผมยังไม่เป็นจอทัชสกรีนนะแล้วก็ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณมาดูครับถ้าเกิดดูคลิปนี้นะฮะอยากได้จอ Android นะครับผมกล้องถอยหลังคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับแล้วก็ at sign วาย ที Legend ไปครับแจ้งกับทางแอดมินได้เลยนะว่าอยากได้จอกล้องถอยหลังครับเดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องเสียงสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเครื่องเสียงจะเป็นประมาณไหนขออนุญาตเร่งเสียงสักนิดนึงแล้วครับ
Brought to you by E V A Air, sharing the world, flying together.
ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับโตโยต้าเนาะขยับมาทางด้านล่างนะครับผมนะฮะวัสดุที่เขามีมาให้นะเป็นสี piano black นะครับผมแอร์คู่หน้าซ้ายขวานะครับพร้อมกับปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ แอร์ออโต้เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมเร่งแรงลมมาฟังสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแรงลมของทางโตโยต้าเนี่ย แอร์ที่เย็นเร็วนะในรุ่นที่ผมเคยเจอมาคืออัลติสเนี่ยเป็นรุ่นที่ ข้อเนกประสงค์มากกว้างขวางมากนะครับขยับไปทางด้านล่างครับเป็นระบบเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ อี ซี วี ที เรียบร้อยนะครับถามว่า อี ซี วี ที คืออะไรใช่ไหมครับ อี ซี วี ที ก็คือระบบ ชุดเกียร์ของเขานะครับจะไปพ่วงกับตัวเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับทำงานร่วมกันทำให้อัตราทดเกียร์ต่างๆนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับผมทางด้านบนนะครับจะมีเป็น อี วี Mode มาให้นะครับกรณีเราวิ่งไฟฟ้าล้วนสามารถทำได้นะวิ่งได้ประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับผม Traction Control ครับ Drive Mode มีมาให้เรียบร้อยนะ อันนี้เกียร์ออโต้ปกตินะครับผมขยับมาทางด้านล่างครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เวลาใช้งานนะครับกดลงเพื่อปลดนะครับ กดยกขึ้นเพื่อใช้งานนะครับผมมีระบบโฮเบรกมาให้เรียบร้อยนะครับกรณีติดไฟแดงเนาะ อีกอย่างนึงที่ผมชอบครับก็คือ cup holder มีมาให้สองตำแหน่งนะครับใส่แก้วน้ำใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีแบบว่าอยู่ล็อกอยู่เลยนะ ทั้งสองอันเลย ถือว่าโอเคตรงนี้ส่วนที่ผมชอบนะครับผมวัสดุนะครับเป็นสี piano black เหมือนกันนะฮะ ที่วางแขนของเขานะครับเป็นหุ้มหนังนะครับแต่ไม่ได้เป็น soft touch นะผมต้องแจ้งให้ทราบไปก่อนนะครับ ความลึกนะครับประมาณครึ่งฝ่ามือหนึ่งได้นะครับสำหรับตัวที่พักแขนนะฮะ ส่วนต่อไปครับก็ส่วนของเบาะ นะฮะเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังทุกที่นั่งเลยนะครับแต่ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะผมต้องแจ้งให้ทราบนิดนึงเป็นปรับแบบแบบ manual นะครับผมปรับเดินหน้าถอยหลังอะไรได้ปกติเนาะ headroom เนี่ยประมาณสักกำปั้นหนึ่งทำได้ดีอยู่นะครับผมมีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะถือว่าวิสัยทัศน์ครับ โปร่งนะครับไม่ได้ไม่ได้แคบเลยนั่งสบายมากๆนะฮะด้านบนครับ ที่บังแดดนะฮะผมชอบมากๆ คือมีไฟมาให้ครับเหมือนรุ่นพี่เขานะอย่าง Camry มีไฟมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตัวไฮบริดเนี่ยจะได้ออปชันที่ค่อนข้างจัดเต็มมากกว่าตัวธรรมดานะครับตัวน้ำมันเนาะ มาดูราคากันอีกสักรอบนะกันนะครับราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับกับตัว Altis คันนี้นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับรถคันนี้มือเดียวออกห้างนะ ใครกำลังตามหา Altis เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับคันนี้คือน่าเล่นมากนะครับ ขยับไปทางด้านบนครับ มาดูวัสดุสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะวัสดุของเขานะครับจะเป็น soft touch หมดเลยนะฮะจิ้มไปนี่เป็นนุ่มๆเลยนะ เป็น soft touch นะครับผมถือว่าทำให้เรียบหรูนะไม่มีรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นครับขยับไปทางด้านล่างเป็น soft touch เหมือนกันนะ น่าสัมผัสมากครับแล้วก็ตรงบล็อกครับเป็นแบบค่อยๆลงมานะทำให้มีความหรูหราครับความลึกนะครับประมาณสัก หนึ่งฝ่ามือครึ่งได้ครับอ่าถือว่ากว้างขวางอยู่นะสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหารถ C segment สักคันมาใช้งานครับ Altis ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผม ในส่วนถัดไปครับคือเป็นไฟของแมปครับแยกซ้ายขวาชัดเจนมีมาให้เรียบร้อยนะฮะ แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับวัสดุด้านบนนะครับจะเป็นสีเบจแบบนี้เนาะทำให้แบบว่าเลอะยากนะฮะถือว่า ค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามานั่งแถวสองกันดูครับว่าคนส่วนสูงแบบผมเนี่ยนั่งแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันจ้ะ กับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะรถ C segment ที่ประหยัดน้ำมันแบบนี้ครับเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยเนาะ แล้วดูที่แถวสองนั่งได้จริงไหมนะครับ อ่าผมมีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ มาดู legroom กัน legroom โหผมผมเซอร์ไพรส์นะ legroom ประมาณสักสองกำปั้นครึ่งหนึ่งสองกำปั้นครึ่งได้นะครับ headroom อ่าประมาณ เกือบเกือบกำปั้นนะครับอ่ะแจ้งไว้ก่อนเนาะแต่สรีระเมื่อเรานั่งครับ สรีระน่าจะเป็นประมาณนี้ซึ่งเบาะของเขาดีไซน์จะมีคำให้แบบว่าหลังเราเอนไปในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้นั่งหลังตรงนะถ้านั่งหลังตรงเนี่ยจะปวดละนะครับเพราะว่ามันไม่ได้พิงกับกับตรงพนักพิงข้างหลังนะแต่เมื่อเรานั่งเอนหลังแบบนี้ครับโอ้โห ผมเซอร์ไพรส์มากนะ คือนั่งสบายมากนะจ๊ะแอร์หลังนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวไฮบริดจะมีแอร์หลังมาให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังจะร้อนนะ เพิ่มความ luxury เพิ่มในอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม มาดูส่วนถัดไปกันก็คือบริเวณตรงกลางเดี๋ยวผมจะลองมานั่งตรงกลางให้ดูนะครับ สมมติจินตนาการว่าเราต้องเดินทางไกลห้าคนนะครับแล้วเราต้องมานั่งตรงกลางนะฮะ โอเคนะครับ legroom จะต้องแชร์กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะติดตรง อุโมงค์เพลาเนาะนะครับต้องแชร์กับเพื่อนสักเล็กน้อยนะครับประมาณนี้เนาะ headroom ก็อาจจะติดนิดนึงนะครับแต่เมื่อเราปรับหมอนทางด้านหลังมานะครับ ปรับหมอนมาปุ๊บก็จะอยู่ท่าประมาณนี้ถือว่าถ้าเกิดนั่งนั่งตรงกลางถ้าเรียนตามตรงนะครับคนที่สูงแบบผมเนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับไม่แนะนำนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นลูกเด็กเล็กแดงครับนั่งได้นะครับไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรานั่งทางซ้ายขวาเนี่ยผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่านั่งสบายมากนะฮะซึ่งวัสดุด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็น soft touch หมดเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายครับสำหรับตัว Altis คันนี้นะคือนะฮะเขาไม่มี ที่พักแขนมาให้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณานะครับ ใครที่มีความซีเรียสเรื่องที่พักแขนนะครับนะฮะ กระเป๋าจิงโจ้มีทางด้านซ้ายมือมาให้นะครับ ทางด้านขวามือไม่มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Altis เนาะ สำหรับใครที่กำลังตามหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานครับ Altis ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมซึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะฮะ Hybrid Entry ปี สองพันยี่สิบ ครับ ในราคาที่ผมนำเสนอนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นกรณีฟรีดาวน์อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับผมแล้วทาง Regent Home Car ครับยังมี Altis นะครับตั้งแต่โฉมนี้โฉม Entry นะครับ Hybrid เนาะ ตัว หนึ่งจุดแปด Mid Hybrid ก็มี หนึ่งจุดแปด High Hybrid ผมก็มีเหมือนกันนะครับ Altis นี่ผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะครับผม นะฮะหากใครชอบคลิปแนวนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยเนาะและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดอยากได้จอนะครับกล้องถอยหลังนะครับผม S I Y T Regent ครับไปพูดคุยกันหลังบ้านนะแล้วเจอกันที่ Regent Home Car ครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ